สำหรับเส้นทางตรงนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะเป็นทางเลี้ยวชันนิดนึงนะคะ ก็จะต้องระวังรถที่สวนขึ้นมานะคะ แต่ว่าจะไม่ได้อันตรายมากนะคะ ตรงนี้ผู้คนขับนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการขับขี่ตรงนี้เลยนะคะ ทางโค้งชันนิดนึงนะคะ แต่ก็สามารถที่จะขับได้สบายปกติค่ะ ส่วนทางนี้นะคะจะเป็นทางที่ต้องระมัดระวังที่สุดนะคะ เพราะเป็นทางที่ชันมาก เรียกได้ว่าชันที่สุดในเขายายเที่ยงก็ว่าได้ค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวว่ารถจะขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อปีก่อนนะคะ เรานำรถสกูปปี้ไอหนึ่งร้อยสิบขึ้นสามารถขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางกันนะคะ ว่าจะชันขนาดไหน ในกล้องอาจจะดูไม่ชันมากนะคะ แต่ว่าถ้าเจอกับตาเนื้อสัมผัสนะคะ จะทราบเลยว่าชันมากๆเลยค่ะเรากลัวมากเลยว่ารถเราจะขึ้นไม่ได้ ไปว่าเราเคยเอาสกูปปี้ไอขึ้นได้แล้วมันขึ้นได้นะคะ รถพันสองไม่มีปัญหาค่ะตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วนะคะ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เรามาพักที่วิวฮิลวัลเล่ค่ะ เป็นที่พักที่สูงที่สุดในเขายายเที่ยงก็ว่าได้นะคะ ลมแรงดีมากเลยค่ะ ปักสมอหย่อนๆนะคะ ไม่ต้องตึงมาก เดี๋ยวลมมันจะกระชากเต็นท์เราขาดนะคะจังหวะนี้นะคะ ต้องเตรียมเต็นท์มาดีๆเลยนะคะ พี่เต็นท์ข้างๆประสบปัญหาเต็นท์กระชากบ่อยมากเลยค่ะ ใครนำเต็นท์มานะคะ จะต้องเตรียมตัวดีๆเลย และเราก็มาเจอเจ้าถิ่นน้องเหมียวตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ เราก็ได้แวะมาเล่นกับน้องน่ารักมาก ไม่แน่ใจว่าเป็นแมวของเจ้าของร้านหรือว่าแมวของนักท่องเที่ยวนะคะร้านนี้นะคะ มีนกแก้วมาคอด้วย ก็มีน้องหมาผู้น่ารักอีกตัวหนึ่งนะคะ ตกเย็นนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ พระอาทิตย์สีนี้เลยนะคะ ใกล้ลับขอบฟ้าแล้ว อากาศหนาวกำลังดีเลยค่ะ ประมาณ สิบเก้า องศานะคะ ตอนนี้พี่ๆในร้านแต่ละคนน่ารักมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือเป็นกันเองมากแล้วก็ใจดีมากนะคะ เรานั่งกินหมูกระทะกับแฟนอยู่ และไม่มีไฟนะคะ พี่เขาก็ถือไฟมาให้เราด้วยคือน่ารักมาก เราก็มานั่งดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนเย็นคือสวยมากเลยค่ะอากาศคือดีมาก
อันนี้นะคะคือเต็นท์ของเรา เต็นท์เล็กๆเต็นท์นี้ นี่จะให้ดูภูเขาสวยมาก ว้าว อ้าวมันไม่มีนี่แล้วอะ ตอนแรกมันมีนี่อยู่นะ
ลานดีมาก เจ้าของน่ารัก มีนกแก้วแล้วก็มีแมวผู้น่ารัก มีนกแก้วกับแมวที่น่ารักมาด้วย วินฮิลวัลเล่
นั่น กางเกง กูใส่กางเกงนี้มาได้ไง เป็นเลี้ยวหัวอะไรมาแอบหน้ากล้อง
หลังมันเฟี้ยวสุด
หนาวขนาดนี้เสือกแดกน้ำเย็น อุ้ย <laughs>
ตกเย็นนะคะ เราก็สั่งหมูกระทะมากิน แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ หมูกระทะหมูไม่ค่อยสุกเลย เพราะว่ามันโดนอากาศที่เย็นมากนะคะ ก็คือกินไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ แนะนำนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่นี่นะคะ สั่งปลาเผาอร่อยมาก น้ำจิ้มคือเด็ดเลยอะบรรยากาศในตอนกลางคืนนะคะ ลมค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะคะ แต่วันนี้ยังไม่แรงเท่าไหร่ ถือว่าโอเครับได้ ตื่นตอนเช้ามานะคะ เราก็ได้มาแวะเที่ยวกันที่กังหันลมเขายายเที่ยง ลุงคนนี้นะคะ เป็นคนปั่นจักรยานสามล้อนะคะ คุณลุงอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว แต่ว่าเก่งมาก ค่ารถคุณลุงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เราก็ได้ให้ทิปเสริมลุงไปนะคะ เพราะว่าลุงน่ารักมาก ให้ความรู้ตลอดเส้นทางแถมยังลงไปจอดถ่ายรูปให้เราตลอดเลยค่ะ ใครเจอลุงคนนี้นะคะ แวะทักทายได้เพราะว่าลุงน่ารักใจดีมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นสีสันของที่นี่เลยนะคะเอ่อเมย์จำไม่ได้ว่าลุงชื่ออะไรนะคะ ลุงน่าจะชื่อลุงเนียนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะ
นี่นะคะ เรามาเจอร้านนี้ นะเยเที่ยงดูดิ เท่าไหร่นะ แก้วละเท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบ
แก้วละแปดสิบอ่ะโห
เอสเย็นห้าสิบกาแฟแท้
เอ็ดเย็นห้าสิบ โคตรเลิศอ่ะ แต่แก้วอย่างใหญ่
นี่คือ
จุดที่เลิศที่สุดนะคะของกังหันที่นี่นะคะ ก็คือมีหมอนวดด้วยค่ะ ถูกใจออฟฟิศซินโดรมแบบเรามาก อากาศดีมากแถมค่านวดแค่ สองร้อย ต่อชั่วโมงเองนะคะ หมอนวดกดจุดกดเส้นดีมากตึงตรงไหนคลายตรงนั้นเลยจ้า
ลำดับที่หนึ่งจะมอบโชคดีให้คนต่อไปนะครับ
ตกเย็นมานะคะ ทางลานวิวฮิวัลเล่นะคะ ก็มีจับฉลากด้วย วันใหญ่ก็คือพักฟรีหนึ่งปีเลยกับพี่ที่ได้ด้วยนะคะ ส่วนเมย์ไม่ได้เลยเลย วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะต้องเก็บเต็นท์กลับแล้วทรหดมากค่ะในการเก็บเต็นท์เพราะวันนี้ลมแรงมากสงสารพี่โคแมนเต็นท์นี้มากเลยคนนะคะ ต่างเก็บลำบากมากทั้งฝุ่นทั้งลมก็คือตอนแรกว่าจะพับเต็นท์นะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะยัดเต็นท์เข้ารถไปล้างที่บ้านเลยจ้าคลิปนี้นะคะเมย์ประทับใจมากเลยค่ะ ทั้งเจ้าของร้านแล้วก็พี่ๆที่อยู่รอบเต็นท์นะคะ น่ารักเป็นกันเองมาก การรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สภาพรถก็จะประมาณนี้เลย บุกสมบันมากนะคะ กลับไปก็เข้าคาแคร์ยาวๆเลยค่ะ